มาไหนผมดูบ้างสิ ทุกคนมาทันเวลาพอดี มาทันเวลาเปิดซองพอดีนะครับ ว้าว ไม่คิดไม่ฝันเนาะจริงๆนะ เกมอะอัปเดตมา เก้า patch แล้ว patch นี้ patch ที่ เก้า ไม่ว่าจะผ่านมากี่ patch กี่ patch กี่ patch ทุกคนแบบจะชอบเดาตลอดว่าถึงเวลาที่ Gen สองต้องมาถึงเวลาที่โจโตะต้องมา แล้ววันนี้มันมาถึงแล้วทุกคน oh my god นะครับ กับซอง Wisdom of Sea and Sky oh my god นะครับ ก็มี สองซองนะซองเป็น Ho-Oh กับ Lugia นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มีการวิเคราะห์การ์ดให้ทุกคนได้ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วแหละนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วสำหรับใครที่แบบว่า ยังมีการ์ดเล่นไม่เยอะ แล้วก็เป็นผู้เล่นมือใหม่กำลังมองหาการ์ดอะไรที่เล่นง่ายๆ เข้าถึงง่าย ไม่มี condition ซับซ้อน คุณมาเปิด Ho-Oh เลยนะครับเออแต่ว่าถ้าแบบว่า Lugia เนี่ย Lugia จะมีความแบบ expert ทางการเล่นขึ้นมานิดนึง การ์ดในซองหลายๆใบเนี่ยมันจะมี condition ในการใช้งานที่แอบเยอะขึ้นมาหน่อย แล้วก็การ์ดบางใบเนี่ยต้องพึ่งพา combo จากที่อื่นนะเยอะเหมือนกันนะครับเอออย่าง Lugia เนี่ยถ้าไม่มี Ho-Oh ก็แอบเล่นยากใช่ไหมล่ะ ดังนั้นถ้าแบบว่ามีทรัพยากรในการเปิดซองค่อนข้างน้อย ผมแนะนำปักหมุด Ho-Oh ก่อน แล้ว Lugia ค่อยค่อยเปิดตามทีหลัง อย่างน้อยถ้าจะเปิดซอง Lugia เปิดหา Ho-Oh อี เอ็กซ์ ให้ได้สักสองใบก่อน แล้วค่อยสวิชไปเปิด Lugia ประมาณนั้นนะครับ
Okay.
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ให้เป็นข้อมูลตัดสินใจเพิ่มเติมการ์ด อี เอ็กซ์ ที่เล่นง่ายส่วนใหญ่จะอยู่ Ho-Oh แต่ว่าการ์ดเทรนเนอร์เก่งๆ และดีส่วนใหญ่จะอยู่ Lugia <laughs> แยกกันทำไมก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ต้องเปิดสองซองอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาลำดับให้เฉยว่าเออเปิดอะไรก่อนดีประมาณนั้นนะครับผม โอเค มาชิมลางชิมลางปะ อ่ะ ประเดิมซองแรก ประเดิมซองแรกก็เหมือนจะเงียบเลยคุณพี่
เบบี้โปเกมอนหรือเปล่าไม่มี
<laughs> จบ นี่อาจจะเป็นโชคชะตาที่เราอาจจะต้องเจอวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ <laughs> เอ้ย ซองกลับหลัง ซองกลับหลังทุกแพท
ผมได้ Lugia ทองจากซองกับดัก
จริงปะพี่ก็ต้องได้หรือเปล่า โอเคเลย เหงา เงียบเหงาที่สุด โอ้โห สามซองผ่านไปเงียบเกิน อันนี้เรายังใช้แต้มฟรีอยู่นะ อ่ะ ลองสคิปบ้าง เอ้ย มาแล้วครับ อี เอ็กซ์ ใบแรกของเรา Ho-Oh อี เอ็กซ์ แต่ว่าเป็นการ์ดสี่ข้าวหลามตัด เป็น อี เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ อ่ะ ดวงเริ่มมานิดนึงละ เอ้า ทำไมซองนี้มันฉีกยากล่ะ เป็นการ์ด rare หรือเปล่า No way โชะ เฮ้ย ว้าว โอเค สิบซองแรกเราได้ อี เอ็กซ์ สองใบก็ถือว่าโอเคนะครับ โคบาสอุ้ย เอานะ
เฮ้ย
เงียบมาก
เฮ้ย อิมซีฟอาจจะออกก็ได้
เงียบมากคุณนะ ไม่มีแสงไม่มีเสียงอะไรเลย อุ๊ย
เอ๊ะ
เฮ้ย อยู่ๆเปลี่ยนสี หนึ่งดาว หนึ่งดาวใบแรกของเรานะครับ เอ้ย นี่ก็มีเสียงเหมือนกัน
โออาร์ วันนี้โนโกะ
<laughs> อ่ะ ได้หนึ่งดาวสองใบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ใบหนึ่ง ไป้าย เออ มีแสงมีอะไรให้ดีใจหน่อย ซองแรกเกลือ เมื่อกี้แสงอยู่ซองไหน โอ้ บันกิลัส ใบนี้มี plan ว่าจะใช้อยู่นะใบเนี้ย อ่า ได้หนึ่งดาวเพิ่มครับ สองหก อ่า ได้ Ho-Oh ใบที่สองครับ โอเค ได้ อี เอ็กซ์ ครบสองใบแล้ว ขอใบอื่นบ้าง โอ้ แบ็กกี้ อ่า โอเค เฮ้ย สิบซองนี้ไม่เกลือมากนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสองดาวอะไรเลยก็เหอะนะครับ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ซองนี้ไม่แย่มากนะครับ ระหว่างแพ็คที่ใช้แพ็ค Hourglass ฟรีกับแพ็คที่ใช้ทองเติม อันไหนมันจะขลังกว่ากัน เออ มีเซิงมีแสง อ่ะ หนึ่งดาวใบใหม่ครับ เฮ้ย เปลี่ยนสีปะ อ๋อ หนึ่งดาวตลอดไป อุ๊ย นี่ไงมันแถมให้ใช่ไหม
นี่ไง อืม
เออ ดีอ่ะ อ่า ได้ อี เอ็กซ์ เพิ่มอีกใบครับ สกาโมรี สกาโมริ นกเหล็ก นกเหล็ก เฮ้ย อันนี้ก็มีอะไรปะ อ๋อ
วันนี้โนโกะ
วานิโนโกะ แต่อาร์ตน่ารักนะ วานิโนโกะ เฮ้ย
โอ้
หนึ่งดาวอีกแล้ว <laughs> โอ้ นี่ไงได้เอาไปใช้กับนกเหล็กพอดีนะครับ Ho-Oh อี เอ็กซ์ อีกแล้ว เห็นไหม ซองที่ใช้ทองเปิดก็จะดวงดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เออ แต่ดีอ่ะ อยากให้มัน อยากให้มันมีแบบนี้แบบเรื่อยๆเนาะ แบบเป็นเปิดซองแล้วแบบได้เอ็กซ์ตร้า ห้าใบเป็นหกใบ แถมอีกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดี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  มันจะได้แบบว่าเพิ่มความสนุกสนาน หุย เหมือนมันมีแสงแบบแปลกๆปะ มันมีแสงแบบนวลๆน่ะ อ๋อ หรือแสงนวลๆคือการ์ดหกใบปะ บันกิลาส หุย อ๋อ <laughs> นึกว่าเห็นสีอะไรแปลกๆ อ่า โอ้แต่เป็นการธรรมดา ซองที่เจ็ด เฮ้ย อันนี้แสงเปลี่ยน แสงเปลี่ยน คือ
แอลมุนโด
การ์ดลุงใบแรกของผมมาแล้วนะครับ ซองนี้เย้ อ่ะ ดวงเริ่มมา ดวงเริ่มมา เนี่ย ได้เล่นเด็กนกเหล็กละ หนึ่ง <laughs> อุ๊ย โทเกปี้ น่ารักมากเลยนะ โทเกปี้ใบเมื่อกี้ เย้ อ่ะ ได้สองดาวใบแรกมาแล้วทุกคน ขอ Ho-Oh ด้วยนะ อย่าลืมนะ Ho-Oh อ่ะ อ้าว มีแสงนวลๆมาอีกแล้วทุกคน โทเกติกใบใหม่ อ่า อ๋อ แสดงว่าแสงนวลๆน่ะ นั่นก็คือ Baby Monster เอ้ย เบ เอาอีกแล้ว <laughs> Baby Pokemon ใช่ไหม อาจจะไม่แถมก็ได้ แต่ว่าเหมือนในซองนั้นก็จะมีแบบนี่ไง Baby Pokemon เอาละ เหมือนว่าซองนี้มันจะเป็นสไตล์เงาๆนะ อ่ะ ได้แบ็กกี้ใบที่สองครับ อ่ะ ได้ เอ็กซ์ ใบหนึ่งก็ยังดี ยังไม่มีคลาวแลยังไม่มี Immersive เลยนะ อยากจะมีอยากจะได้กับเขาบ้าง เนี่ยคนดูมาคอมเมนต์ได้ Immersive ได้คาวแลอะไรกันเต็มเลย ผมไม่เห็นได้เขาเลย อ่า ซองที่หก โห ทุกคนซองนี้มันยังไงสิ <laughs> โหอีกแล้ว ขอใบอื่นบ้าง มาแล้ว shiny ใบแรกของเรา นิโดริโน นึกว่าวันนี้เราจะแบบหลบ shiny ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะอีกนะครับ เหมือนจะไม่ได้ฮะ อ่า หนึ่งดาว
Hello there.
Ho-Oh อีกแล้ว <laughs> ไปเปลี่ยนไปเปิด Lugia บ้างปะ Ho-Oh มาเยอะเกิน อ่ะ สลับมาเปิด Lugia สักยี่สิบซองแล้วกันนะครับปะเบื่อขี้หน้า Ho-Oh ละ มาเยอะเกิน เปิดร้านไก่ทอดกันเถอะนั่นน่ะสินะ โอ้ อารมณ์คนละอย่างกันเลยนะ เนี่ยเงียบเหงาอีกแล้วอะ ว้าว ซองที่สาม อืม ซองที่สี่ครับ อุ๊ย colorful มาก <laughs> ซองที่สิบ โอ้โห อุ๊ย สองดาวใบที่สองมาแล้ว เย้ การ์ดใบนี้เหมือนจะดีนะ ความสามารถนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการที่แบบว่าเอาไว้ป่วนชาวบ้านชาวช่องเขา ฮึบ อันนี้เปิดซองหรือป่าช้าคะ <laughs> เงียบสุดๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีเริ่มเปลี่ยน สีเริ่มเปลี่ยน
เฮ้ย อ๋อข้างนอกอาชี
เออ พี่ยังไม่ได้บักคุฝุ่นเลยนี่ อันนี้ไง นั่นนะ โอ้ย เอเลคิด ลูกรักผม ซองที่เก้า อ่า ได้ เอ็กซ์ มาใบหนึ่ง แต่การ์ดลุงของใบเมื่อกี้น่ารักมากนะ ประดุจเหมือนว่าเรากำลังเปิดร้านขายน้ำอ่ะ โอ้ยใบนี้สวยมาก เท่มากเลยอ่ะ ดูดิเออ
อัดซ้
อัสซัมเขาเท่เลย อ่ะ กลับไปเปิด Ho-Oh ก่อน Ho-Oh ต้องไม่น้อยหน้านะ อืม อืม ซองนี้แสงสีเสียงตะการตา ขอดูการ์ดที่ได้หน่อยซิ แล้วทำไมสองซองแรกมันเหงาอย่างเงี้ย
ำก็มันนี่ช่วงหลังๆหรือเปล่า
อ๋อ หนึ่งดาว ซองที่แปด โอ้ หนึ่งดาวอีกแล้ว ได้เบบี้โปเกมอนแถมมาใบหนึ่ง เอา
เอ้า
<laughs>
ไอวูโด
ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้ เอามาสองใบแล้วนะ ผมมีนกเหล็กลุงสองใบแล้วตอนเนี้ย ทุกคนคงรู้แล้วนะ ว่าเด็กแรกที่ผมจะเล่นคือเด็กอะไร <laughs> เปิดทีละสิบซองนี่มันมันทองมันไหลไปไวเหมือนกันนะ แป๊บๆจะหมดแล้วอะขอใบอื่นบ้างเนาะ โอเค มา ซองที่หนึ่งผ่านไป ซองที่สอง อืม ซองที่สี่มีเสียงครับ
Hi.
<laughs> โทเกปี้ เหงาเกินซองเนี้ย และซองที่สิบครับ หนึ่งดาวตลอดไป โอ้แถม
อุ้ย
<laughs> ได้หนึ่งดาวแถมอีกใบหนึ่ง
อ๋อใช้นี่ใบแรก
โห โคตรเงียบเลยอะ ซองเนี้ย ซองสี่ ซองห้า อ่ะโคแบทมาอีกแล้ว เหมือนผมแบบออก อี เอ็กซ์ วนๆน่ะ โคแบท Ho-Oh สกาโมลิ
Hello there.
เนี่ย เห็นพูดถึง Ho-Oh Ho-Oh มาอีกแล้ว ทำไมหนูไม่มาเป็นคาวแลเป็น immersive อะไรเลยลูก หนูมาเป็นการ์ดธรรมดาทำไมเนี่ย ได้หลายใบแล้วนะ ชายผู้มี Ho-Oh ยี่สิบใบ เออ มันจะมาทำไมนักหนาเนี่ย ผมงงมาก ไป Ho-Oh บ้างครับ ลุย เออ ผมยังไม่ได้ immersive คาวแลอะไรยังไม่ได้กับเขาเลยทุกคน
เนี่ย
เศร้า
จะได้ในจังหวะนี้แหละ
อ่ะ ซองที่สองครับ มาหน่อยเหอะ มาให้ดีใจหน่อย อ้าว Lugia อ่ะ Lugia มาเป็นเพื่อน Ho-Oh ละหนึ่งใบนะครับ นีโดควีน
นี่ดูควีน
shiny ใบที่สองเดี๋ยวดีละ อย่ามามากกว่านี้เลยนะครับ รอบนี้แบบดีนะ shiny ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ โอ้ คิงด้าครับ โอเค สิบสองนี้ได้ อี เอ็กซ์ หลายใบอยู่ ฮึบ อืม อ่า สองแรกก็มาเลยเหรอ
เฮ้ยการ์ด
<laughs> อ่ะก็โอเค
การ์ดสำคัญ
เป็น Secret Mission นะครับ ใบนี้ นี่ <laughs> ซองสี่ ก็ยังไม่มีนะครับ ซองห้า โอ้ นี่ไง เราทำเด็กได้แล้วเนี่ย มีสองใบละ <laughs> ก็ยังไม่มานะ Immersive กับคาวแลของเรา อุ้ย มีเสียงนะ
นี่ไงบอกคุณ โอ้เอลเอคิด
เอลิคิส
เอ๊ะ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ
จริงคอยคิงโหบ่อยยังอ่ะ
เออ บอกแล้วว่าซองเนี้ย เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ย
โอ้ย จะมาเลยนักหนาเนี่ย หมดแล้วมั้งซองเก้า
เก้า ซิโกริต้า
จิกโกลิต้า
น่ารักมาก
อ่ะ มาซองที่สิบ
โซนะ
โซนัส ฮ่ายเกลือมาก แต่ก็พูดเกลือได้ไม่เต็มปากเพราะว่าได้สองดาวมาสามใบ อ่ะ เปิดทีละซองหน่อยสิ บาย อ้าว นี่ไงมาแล้ว
อ้าวครบแล้ว
Lugia <laughs> บทจะมาก็มาเลย เออ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อแล้วซองกลับหลังเนี่ย อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ย
เดลิเบิร์ด ได้
ไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ ซองกลับหลังเนี่ยมันก็ชอบจะมานะ
อืม เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีค้าง โหลดการ์ด rare หรือเปล่า นี่ไง การ์ด rare เป็นไงล่ะ <laughs>
นี่หรือเปล่า
ไหน ไม่มีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหงา
เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียง เอาล่ะ
ในที่สุด
ในที่สุด ในที่สุดเราก็ได้การ์ดทอง Lugia จากซอง Ho-Oh <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเออ นะครับ มาแล้วทุกคนดวงวันนี้ โอ้ my god สวยมาก สวยไหม <gasps> อลังการน่ะ โอ้ my god ใครที่แบบว่าได้ immersive ที่ไม่มีรูปก็เสียใจด้วยนะครับ พอดีว่าได้การ์ดทองแล้วมีรูปอะจ้ะ
ขิงเวอร์
<laughs> กลับหลังตลอดไป <laughs> อุ๊ย อืม ไอเราก็นึกว่าการ์ด rare อะไร เด้งขึ้นมาให้ตกใจเล่นนะครับ ทีนี้เรายังคงต้องตามล่าหา อี เอ็กซ์ อีน้องช้างอยู่นะ ไม่ยอมมาสักที อ่ะทีนี้ไปเปิดสิบซองบ้างครับทุกคน ลุย ฮึบ เอ้ย มีเสียงอีกแล้ว
เดี๋ยวอ๋อ
ได้ครบจริงๆด้วย โอเค
ว้าว
ผมได้ Ho-Oh กับ Lugia ทองครบละอย่างละหนึ่งใบ โอ้ my god <laughs> ดวงดีมาก เนี่ยเติมเองเนี่ยไม่มีดวงนะ แต่พอแบบ Elastic เติมให้ก็คือมีดวงไปเลยค่ะงงมาก แล้วมาเป็นใบแรกเลยอะ มาเป็นใบแรกของซองเลยอะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือมันจะไปลงการ์ดทองหมดเลยเหรอ <laughs> มันจะไม่มีอย่างอื่นติดมาเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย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 มีเปลี่ยนสี มีเปลี่ยนสี <gasps> อันนี้คืออะไร Ho-Oh เท่ากับว่าซองนี้เนี่ย
โห
เราได้ Ho-Oh <laughs> สู่มิติอันมืดมิด <laughs> ได้ครบเลย ได้ทั้งการ์ดทอง ได้ทั้ง immersive เลยคุณพระ เออ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นการ pre-order นะครับ ได้การ์ดมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว art จะตามมาทีหลัง อ่ะ แล้วก็ซองที่สิบครับ อ่า เป็นโคแบท อีน้องช้างก็ยังไม่มานะ <laughs> อุ้ยสวยอ่ะ เสียดายเราไม่ได้เห็นความสวยของ Immersive เนาะ <laughs> เป็นแบบว่า New Art Coming Soon ไปก่อน อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ เป็นสิบซองที่รู้สึกว่าต่อให้ไม่เป็น God Pack แต่ว่ารู้สึกคุ้มค่ามากนะครับ ได้การ์ดทองหนึ่งใบ Immersive หนึ่งใบ ตำนานบทใหม่สุดๆ ใช่ไหม เฮ้ย
อืม
นี่ไง มีเสียงไหม
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โทเกปี
โอเคปี้
้ ไอเราก็นึกว่าจะได้แลเป้งๆเลยสักใบหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
แอะ ใช้นี่ครับ <laughs> นิโดริน่า อ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อ่ะ ทีนี้เราเปิด Lugia นะครับ สิบซองป้าย ฮึบ อ่ะ มีเสียงนิดนึง มีเสียงฮิป เบาๆ <laughs> นี่นี่นี่ คือ
เฮ้ย
อ๋อ หนึ่งดาว
ยังดีที่ ยังไม่มี อุ้ยนี่ไงพีช
อุ๊ย
ู
ใบแรกเลย โอเค ได้หนึ่งดาวที่ยังไม่มีสองใบ อี เอ็กซ์ มันไปไหนหมดเนี่ยวันเนี้ย ซองที่เจ็ด โอ้ ซองที่แปด ซองที่เก้า จริงๆมันก็เกลือนะซองเนี้ย พูดเอาจริงๆ
อืม
เอ่อ ซอง Lugia เกลือมาก หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย มา มาไหม มา เนี่ย ล้อแฟนไม่เยอะ <laughs> ล้อแฟนไม่เยอะว่าได้ว่าได้แบบยันเมกา อี เอ็กซ์ ชายนี่ผมได้เลย โอ้ยทำไมไม่เป็นช้าง โอ้ย ปวดหัวเลยทีนี้ ฮะ ทำไมมันเงียบจังอะ No way
เอ๊ะอ๋อ
เงียบไปปะ เงียบไปไหม
เงียบจังอ่ะ
สองที่สี่
อีกแล้ว
<gasps> เท่ากับว่าวันนี้ได้ Ho-Oh สามใบแล้วปะ <laughs> ได้การ์ดทองใบหนึ่ง
ข้ามนะคะ
ได้ Immersive
มันมืดค่ะ
สองใบ
ถ่ายเกินอย่าบอกนะว่าอีนี่อ่ะ
อ่าบันกิลาส
อีเอ็กเฮอร์จะจะได้จบจบ
นี่ไง อี เอ็กซ์ เธอต้องพูดชื่อสิ
อี
ไม่ใช่พูดว่าขอ อี เอ็กซ์ ขอ อี เอ็กซ์ มันก็ให้จัด อี เอ็กซ์ ให้เลย
ดันแฟน
แต่ว่าคนละใบ
ขอดันแฟน
จบ และวันนี้เราก็ยังไม่ได้ช้างนะครับ <laughs> โอเคก็ยังถือว่าดวงดี เพราะถ้าเพราะถ้าพูดว่าดวงไม่ดีนะ คนดูกด unfollow แน่นอนนะครับ อ่ะดวงก็ดวงดีอยู่วันนี้นะครับ เออ เนี่ยขาดอีกนิดเดียวเอง ขาดอีกนิดเดียวแลกการ์ดได้ แต่ว่าไม่รู้จะแลกอะไรดีอะสิ อ่ะ ผลประกอบการนะครับ Wisdom of Sea and Sky ได้ อี เอ็กซ์ ไม่ครบด้วยประเด็น <laughs> แต่ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนการ์ด rare ก็เอ่อ การ์ด rare ผมได้สกาโมลิสองใบนะครับ แล้วก็ได้น้องปลาไฟฟ้านี่ชื่ออะไรนะ Lantern เหรอ หนึ่งใบ ได้ shiny มาสองใบอย่างละใบ สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่จะเปิดซองนะครับ ต่อจากหลังจากที่ผมเปิดไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่เติมกับ Elastic Shop นะครับ ก็ขอให้โชคดีคูณสอง อย่างที่บอกครับ แพ็คใหญ่ลดราคาเหลือประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็มีแพ็คอีเวนท์ที่แถมบอร์ดแบ็กกี้ด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการสปอนเซอร์ของเรานะครับ รอบนี้นะครับ ซองใหม่ Wisdom of Sea and Sky ที่มีหน้าซองเป็น Ho-Oh กับ Lugia อาจจะมีปัญหาเรื่องการ Immersive นิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเกมเขาปรับปรุงให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ใครอยากได้การ์ดอะไรขอให้เปิดได้การ์ดที่ตัวเองอยากได้กันทุกคนโชคดีครับ